บ้านสวนอิตา อิยายสวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าๆ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้มาเข้าสวนมาเก็บดอกฟักทอง ยอดฟักทอง ดอกสะเดาและแตงกวาไปขายเนาะ เอาไปขายในหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมนี่บักสีดา บักสีดาที่อีตาทำการตัดแต่งกิ่งไปเนาะ นี่ พอเวลาเพิ่น ถอดยอดออกมา และเพิ่นก็จะมีดอกมีหมากออกมาพร้อมเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนที่เคยทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูไปเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรอยตัดเก่าเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ รอยตัดเก่าแล้วเขาก็จะแตกแหนงออกมาเนาะ แตกแหนงออกมาแล้วเขาก็จะมีดอกมีหมากออกมาด้วยค่ะนี่ เพิ่นก็จะเป็นหมากดกๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่หมากดกๆเลย นี่ค่ะ ออกดกๆแบบนี้เลยเด้อค่ะ คันผู้ใดแบบว่า ผู้ใดอยากให้บักสีดาเจ้าของออกหมากจั่งซี้ก็ต้องอย่าลืมที่จะตัดแต่งกิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ ตัดแต่งกิ่งเนาะนี่เพื่อนๆเห็นบ่คะ อันนี้จะเป็นกิ่งเก่าที่อีตาตัดไปเด้อค่ะนี่ แห้งแล้วค่ะ เขาจะแห้งแล้ว แล้วอันที่เพื่อนๆเห็นที่มันเป็นหมากอยู่นี่ก็คือแหนงของเพิ่นค่ะ แหนงของเพิ่นที่เพิ่นโป่งออกมาเนาะ แล้วเพิ่นก็จะมีดอกเป็นตุ่มตะเปาะตะแปะ เป็นดอกออกมาค่ะ จักหน่อยก็ เป็นหมากแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ดกๆแบบนี้เลยเนาะ นี่ละค่ะ บักสีดาผู้ใดฝรั่งผู้ใดบ่ออกหมากออกผลกะ อย่าลืมตัดแต่งกิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตาทำการตอนไว้ค่ะ ตอนไว้เพื่อที่จะเอาไป ปลูกแล้วก็นำไปขายเป็นบางส่วนเนาะ นี่ฝรั่งของเราจะมีหลายๆรุ่นค่ะในหนึ่งต้นเนาะ จะได้กินแบบนี้หมุนเวียนแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผู้ใดปลูกบักซีดาไว้ถ้ากินนี่แค่ต้นสองต้นก็พอค่ะ อันนี้กับแมนค่ะ อันนี้คืออีตาตัดยอดไปเนาะ ตัดยอดแล้วก็รูดใบทิ้งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแหนงของเพื่อนค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม พอเขาเป็นแหนงออกมาเนี่ยเขาจะมีดอกมาด้วยเห็นไหมคะ นี่ดกมากๆเลยค่ะ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งเขาก็จะเป็นดอกเป็นหมากเป็นผลมาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ฝรั่งที่สวนของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ